สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะไก่จะพามาทำปลาส้มค่ะ ซึ่งปลาที่ไก่จะใช้วันนี้ก็มีปลาขาวแล้วก็ปลาสร้อยขาวนะคะ ตัวก็จะเป็นยาวๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะทำการขอดเกล็ดปลาออกก่อนนะคะ ก็จะใช้ช้อนขูดแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ พอขอดเกล็ดปลาเสร็จแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็ผ่าท้องแล้วก็ควักไส้ปลาออกค่ะ ควักออกให้เกลี้ยงๆนะคะ ตอนนี้ก็ทำการบั้งข้างค่ะ พอเราขอดเกล็ดแล้วก็ควักไส้ปลาออกหมดแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็นำปลาไปล้างออกให้สะอาดค่ะ เราจะล้างปลาประมาณ 2-3 น้ำค่ะ หลังจากที่ล้างปลาจนสะอาดดีแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็ใส่เกลือป่นลงไปเลยค่ะ จากนี้ก็ทำการคลุกเคล้าเกลือให้เข้ากันดีกับตัวปลาค่ะ ขยำแรงๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าปลาตัวไหนใหญ่แล้วก็ใช้มือบีบๆแบบนี้ก็ได้นะคะ บีบแบบนี้เพื่อให้เกลือซึมเข้าไปดีในตัวปลาค่ะ นี่นะคะ พอเราคลุกเคล้าปลากับเกลือจนเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะพักปลาไว้ในอุณหภูมิปกติเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ ถ้าใครมีเวลาจะพักนานกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นปลาที่ไก่ทำการพักไว้ประมาณ 30 นาทีแล้วนะคะ จะสังเกตว่าตัวปลาก็จะแข็งแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะทำการบีบเอาน้ำออกจากตัวปลานะคะ บีบออกให้หมดเลยค่ะ พอเราบีบน้ำออกจากตัวปลาจนเสร็จแบบนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ ต่อไปเราก็ใส่ข้าวสารค่ะ อันนี้เป็นข้าวสารเหนียวนะคะ ถ้าไม่มีใช้เป็นข้าวสารเจ้าได้ค่ะ ตามด้วยกระเทียมโขลกค่ะ นี่นะคะ จากนี้ก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ตัวข้าวสารจะช่วยให้เนื้อปลาของเราสีสวยไม่ดำคล้ำนะคะ พอปลากับส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะ นี่นะคะ ต่อไปเราก็ใส่น้ำซาวข้าวลงไปเลยค่ะ เราจะไม่ใส่เยอะนะคะ จะใส่แค่ให้เห็นว่ามีน้ำพอขลุกขลิกค่ะ จากนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกนิดนึงค่ะ หลังจากนี้เราก็นำปลาไปใส่กระปุกเลยค่ะ พอเรานำปลาใส่กระปุกเสร็จแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการหมักปลาส้มในอุณหภูมิปกติเป็นเวลา 10 วันค่ะ พอครบ 10 วันค่อยมาดูกันอีกทีค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็หมักปลาส้มครบ 10 วันแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ จะสังเกตว่าตัวปลาสีสวยเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปนำปลาส้มใส่จานกันเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาส้มของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูเนื้อปลากันค่ะ ก็จะสังเกตว่าเนื้อปลาก็จะแข็งดีแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ สูตรนี้รับรองว่าอร่อยแล้วก็ไม่มีเน่าแน่นอนค่ะ จากนี้ก็สามารถที่จะนำปลาส้มไปรับประทานได้เลยนะคะ ส่วนที่ทานไม่หมดก็เก็บเข้าตู้เย็นได้เช่นกันค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ไก่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ